กราบสวัสดีทุกท่านครับผม ค่ำคืนนี้เรามาหาอยู่หากินกันครับ ใส่เบ็ดปลาไหลครับตามคลองข้างถนนครับ นี่ก็ เพิ่งใส่เมื่อกี้ครับกินแล้วครับ เดี๋ยวรอทิ้งสัก ครู่นะครับให้เขากินเต็มปากก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยยกดูนะครับ ดูก่อนนะครับ มีตัวหรือเปล่าครับ ไม่อยู่ครับผมตัวแรกก็แห้วแล้วครับ ไม่เป็นไรดูหลังต่อไปครับค่อยๆดูไปเรื่อยๆครับ เมื่อกี้หลังนี้ตึงๆครับ สายตึงๆครับ ดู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 นู่นครับ เดี๋ยวดิ้นอยู่ตรงนู้น นี่นี่นี่ ไม่รู้ว่าตัวใหญ่หรือเปล่านะอยู่แน่นอนครับ ตัวเล็กครับไม่ใหญ่ครับแต่พอได้ครับผม นับแต้มได้ครับ พอได้พอได้ครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมถ้าหลังไหนกินก็จะตึงๆเนี่ยครับเนี่ยดิ้นอยู่เนี่ยครับผม เห็นไหมครับดิ้นเลยครับเนี่ย เนี่ยดิ้นนะครับดิ้นดิ้นดิ้นครับดูครับ เดี๋ยวมีอีกหลังหนึ่งครับ เดี๋ยวเราลองดึงเช็คดูนะครับ อีกหลังหนึ่งก็กินเหมือนกันครับ หลังนี้ก็อีกหลังครับที่กินนะครับผมเนี่ยเชือกตึงครับ เดี๋ยวเราเช็คหลังนู้นก่อนนะครับ โอ้ดูครับดูดึงสายครับเนี่ย นี่ดิ้นยังยังดึงอยู่ดึงอยู่ครับดึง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  เอาลุ้นกันจะมีตัวไหมจะอยู่ไหมตัวใหญ่ไหมนะครับดึงอย่างเงี้ยครับ มาดึงเช็คดูครับผมดูครับ มือดึงเรามาแล้วครับผม เป็นไงบ้างออกยากออกง่ายไหม ตัวสวยไหมครับดูครับ ดีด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  ลุ้นครับลุ้นครับ ดึงปลาไหลเนี่ยจะยากหน่อยนะครับผมไม่ได้ดึงง่ายๆนะครับ เพราะ ตัวเขายาวครับเกี่ยวอะไรพันอะไรได้เขาก็จะเกี่ยวก็จะพันหมดนะครับผม และอีกอย่างถ้าตัวใหญ่เนี่ยขออาจจะหักหรือว่าขอจะจะง้างได้ครับ เราต้องใจเย็นๆครับ เจอตัวใหญ่ต้องดึงใจเย็นครับแต่ไม่รู้ว่าเหมือนกันว่าตัวนี้ตัวใหญ่หรือเปล่านะครับ คนดึงสายหัวแล้วครับบอกว่าขึ้นยากมาก โอ้โหยากจริงๆครับผม เป็นไงตัวใหญ่ไหมโอ้ตัวสวยครับใช้ได้ตัวนี้ครับ นี่นี่ตัวสวยครับใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอเคครับเดี๋ยวเราเอาไปปลาไปเก็บก่อนนะครับผมอ่ะสวยครับตัวนี้ อ่ะดูดูหลังนี้อีกหลังนึงครับที่ ที่เรามาดูเมื่อกี้นะครับ ไม่ดิ้นครับเชือก ตึงนะแต่ไม่ดิ้นครับดึงไหม ไม่ดึงครับ โอ้ น่าจะแห้วเรามั่งอย่างเงี้ย ไม่สู้มือครับ เอา เอาไม่ใช่ละ ไม่สู้แต่มีตัวแล้วตัวสวยด้วยตัวสวยด้วยอ้าว ได้อีกตัวครับผม นี่ ตัวสวยๆครับ สองตัวเมื่อกี้ครับ อ่าเดี๋ยวเอาปลาเก็บก่อนนะครับผม โอ้ตัวนี้ครับสู้มือมากครับต้องเปลี่ยนมือละอ่ะ ว่าจะ ดึงแล้วดึงไม่ไหวครับ อ๋อให้มืออาชีพก็จัดการดีกว่าครับ จะได้ล้วงง่ายมือเล็กครับผม
อืมง่ายครับปอหินนั่น
เอาดู มาหรือยังครับ ลุ้นกันครับลุ้นกันครับ โอ้ นึกว่าจะตัวใหญ่ ก็ได้อยู่ครับผมสวยอยู่ครับสวยอยู่ ไม่ดิ้นเลยครับผม ยอมเลยครับตัวนี้ครับ อ่าตัวนี้น่าจะดิ้นจนอ่อนละ ตัวสวยอยู่ครับโอเคไปเก็บครับผม หลังนี้สายตึงอีกแล้วครับ นี่ครับถ้ากินแล้วจะตึงอย่างนี้นะครับ แต่จะอยู่ไหมเดี๋ยวเราเช็คกันดูนะครับ เอาเช็คดูครับ ถ้าอยู่ก็จะสู้มือนะครับ สงสัยต้องได้เปลี่ยนมืออีกแล้วครับ เปลี่ยนมือครับไม่ได้ครับ จับหลังไหน มีปัญหาทุกหลังเลยครับ ไม่ได้ดึงปลาเลย อยู่หรือเปล่าไม่รู้ไม่น่าจะอยู่ครับอย่างเงี้ย แต่ก็หลายตัวนะไม่ดิ้นนะ ลุ้นกันครับ โอ้กินไปลึกมาก มีตัวไหมอ๋อ ไม่สู้นะ โอ้ เอาลุ้นครับลุ้นครับ เป็นไงครับ โอ้โห ยังยังไม่เจอ ยังยังไม่เจอเอาตามไป เรียบร้อย ฟาวครับโอเค กินฉลาดมากตัวนี้ ไม่เป็นไรย้ำไปอีกทีหนึ่ง หลังนี้อีกหลังครับสายตึงครับ จะหมานไหมน้อ ดึงไม่เคยได้เลย ไม่น่าจะอยู่อะอย่างเงี้ย เอา ไม่อยู่ครับผมว่านะ เนี่ย เรียบร้อย แห้วอีกแล้วครับผม โอ้เป็นอะไรเนี่ย พอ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 ครับให้มืออาชีพเขาดึงครับผม มือหมานครับ นี่เรามีแผนสำรองตอนแรกว่าไม่ได้ปลานะ ยอดผักบุ้งสวยมากครับนี่ผักบุ้งสวยจริงครับนี่ อ่ะใส่ย้ำไปอีกทีนึงครับ หลังนี้มีอาการนะครับผม กินไม่ดุดันนะครับกินแบบย่องแง่งย่องแง่งยังไม่รู้นะครับ ตัวเล็กละมั่งกินอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งไว้สักครู่ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเช็คครับ อดไม่ไหวครับเช็คดูหน่อยครับไม่ดึงไม่ตึงครับ สายไม่ดิ้นครับ ลองดึงดูครับ โอ้ตัวเล็กครับ <laughs> วันนี้ไม่ได้ตัวใหญ่เลยครับผม หลังนี้มีอาการครับดูครับ ดูดูครับดูโฟมขยับนะครับ นี่ อ่ะเดี๋ยวเช็คดูครับผม สายตึงนะครับ ขอเช็คนะครับ เหมือนสีจะสู้มือนี่เหรอสีจะสู้มือ คล้ายๆจะสู้มือครับผม เอา โอ้ตัวเล็กอีกแล้วครับ ตัวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่วันนี้นะครับ แต่ก็พอได้ครับโอเคมีแต้มครับไป ไล่เก็บเบ็ดครับตัวนี้หลังนี้ตึงๆครับไม่รู้อยู่หรือเปล่านะครับ อืมดึงก็ไม่สู้มืออีกแล้ว เนาะ ลุ้นครับจะอยู่หรือเปล่าครับ
เออสวัสดีแก
อ่ะลุ้นลุ้นลุ้น ตัวปิดท้ายครับ เกมคืนนี้จะตัวสวยไหม ไกลหรือยัง
กำ
งานงอกแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ สรุปไม่มีตัวนะครับหลุดนะครับอ่ะเก็บเบ็ดกันครับเดี๋ยวไปชมผลงานกันครับ ผลงานค่ำคืนนี้ครับ ไซส์ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ รวมๆแล้วก็สักโลน่าจะได้ครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราทำกับข้าวกันนะครับ กับข้าวหน้าหอครับ เมนูปลาไหลนี่แหละครับ ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ คุยกันว่าจะทำแกงแคนะครับ เนาะก็ขอขอบคุณครับสำหรับรับชมในค่ำคืนนี้นะครับผม สวัสดีครับ